ทีนี้แตกประเด็นขึ้นมา ข้อกำหนดการหาเสียง เวลาผู้สมัครเนี่ยออกประกาศหาเสียงเนี่ยเขาก็จะต้องมีแคมเปญมีนโยบาย อันนี้ต้องมีการแบบส่งนโยบายไปให้กับทางกกตไหมคะว่านโยบายในการหาเสียงหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วเราต้องมีการไปคัดกรองไหมว่าอันนี้หาเสียงได้หรืออันนี้หาเสียงไม่ได้ มันต้องทำยังไงอะคะ
ไม่ ครับไม่ครับผู้สมัครรับเลือกตั้งถือว่าเป็นผู้ที่ต้องศึกษาข้อกฎหมายกับระเบียบมาเป็นอย่างดีนะครับ
อืม
แล้วก็ต้องปฏิบัติให้เป็นไปตามนั้นอย่างเคร่งครัดครับเช่นให้ทำได้หรืออะไรที่ทำไม่ได้อย่างเงี้ยต้องศึกษาอย่างเคร่งครัดครับอันไหนที่อยู่ในขอบเขตหรืออันไหนที่เกินขอบเขตไปต้องศึกษาเองครับ
อืมคือเราจะไม่มาบอกเขาแหละแต่ว่ามันก็จะมีข้อกฎหมายอยู่ฉะนั้นต้องศึกษาเองสมมติว่าถ้าเขาหาเสียงแล้วปรากฏว่ามันผิดข้อระเบียบข้อบังคับหรือว่าผิดกฎหมายตรงนี้เราทำงานเชิงรุกคือไปดูเขาแล้วเก็บข้อมูลหรือว่ารอให้มีคนมาแจ้งกกตคะ
คือคืออย่างนี้ครับทั้งสองส่วนครับ
ค่ะ
ในส่วนของที่ท่านที่ท่านพิธีกรถามเมื่อกี้ก็คือว่าต้องมาให้เราดูก่อนหรือไม่อันนี้ตอบว่าไม่นะครับครับผมเรียนว่าผู้สมัครนั้นต้องศึกษาข้อกฎหมายอย่างเคร่งครัดในขณะเดียวกันเนี่ยทางเราเนี่ยก็ไม่ได้ทอดทิ้งนะครับเราก็ให้ข้อมูลให้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องในเรื่องของกฎหมายเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยซึ่งอาจจะเป็นเรื่องใหม่ที่แตกต่างจากเรื่องเดิมไปเยอะแยะหลายประการนะครับเช่น
อืม ค่ะ
เราให้ข้อมูลข่าวสารต่างๆทางสำนักประชาสัมพันธ์ของกกต.ก็ดีนะครับสำนักงานกกต.กทม.ก็ดีสิ่งที่ควรระมัดระวังสิ่งที่ต้องห้ามต่างๆในการหาเสียงรวมทั้งเมื่อวันที่ห้าเมษายนที่ผ่านมาก็ได้จัดโครงการเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์ก็เรียนเชิญผู้สมัครทุกคนทุกหมายเลขมารับฟังกันไปชั้นหนึ่งแล้วมีการสอบถามข้อสงสัยกันมากมายนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเราก็คือดูแลผู้สมัครของเราเป็นอย่างดีครับส่วนอีกช่องทางหนึ่งก็คือถ้าหากว่าประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งหรือผู้สมัครรับเลือกตั้งด้วยกันน่ะหากเห็นว่าผู้สมัครท่านใดเนี่ยมีการกระทำที่อาจจะเกินเลยขอบเขตไปหรือไม่ถูกต้องก็ก็สามารถมาแจ้งได้ครับเปิดทุกช่องทางครับ
อืม